ความดันโลหิตสูงมาก่อนครับ
ความดันโลหิตสูงมาก่อน
ครับ
มาจากพฤติกรรมไหมฮะ
เออ <laughs> ก็ ก็ไม่ทราบครับก็เออมันเริ่มมีอาการมาแล้วก็เลยไปหาคุณหมอครับ
ปกติตรวจตรวจร่างกายประจำไหมฮะ
แล้วก็ไปตรวจ ก็ตรวจทุกๆหกเดือนของของบริษัทนะครับนะ
ทุกๆหกเดือน
ใช่ครับ
ก่อนหน้าที่จะรู้ว่าเป็นก็ร่างกายปกติ
ก็ปกติไม่ได้ปกติก็ไม่ค่อยไม่ค่อยป่วยอะครับ
ไม่ค่อยป่วยอ่าฮะเสร็จปุ๊บมีอาการอะไรถึงไปตรวจ
ครับ มันมึนหัวบ่อยครับ
มึนหัวแบบ
ใช่ครับ
เหมือนปวดหัวธรรมดา
มันปวดหัวจะปวดไปอย่างเงี้ยครับจะมึน มึนแล้วต้องต้องต้องนอนสัก
ทานยาแก้ปวดก็ไม่หาย
ไม่หายอะครับ
อ่าฮะ
ก็เลยไปหาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าเป็นความดันสูง
สูงเท่าไหร่ครับ
ครับ โอ้นั้นผมสูงมากร้อยเก้าสิบครับ ก็ก็ฮะคือคือปล่อยคือคือคือปล่อยไว้จนก็โดนคุณหมอก็ตำหนิมาเหมือนกัน
อุ้ย เดี๋ยวก่อนหน้านั้นเนี่ยร่างกายแข็งแรงปกติดี
ก็ไม่ได้ ใช่ครับใช่
ความดันอยู่ระดับเท่าไหร่ฮะ
อืม ไม่ก็อยู่ตอนที่ไปวัด ตอนก่อนที่จะเริ่มเป็นที่ผมเป็นมาสองปีกว่าก็ปกติก็อยู่ประมาณร้อยหกสิบประมาณครับประมาณนั้น ก็คือคือไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่
ก็สูงนะฮะอาจารย์สูงไหมฮะ
ครับ อันนี้ ครับ
คือกำลังสงสัยอยู่ว่าตรวจ
ครับ
ทุกหกเดือนแล้วตอนร้อยหกสิบหมอไม่แนะนำเหรอคะว่าจะต้องทำยังไง
ครับ คือ คือตอนนั้นไม่ผมไม่ค่อยได้ไม่ค่อยไม่ค่อยได้สนใช่ไม่ค่อยพูดง่ายๆไม่ค่อยใส่ใจนะครับคือแต่แต่ทำงานอย่างเดียวคือก็ไม่ค่อยได้และอย่างเรามั่นใจว่าเราแข็งแรง
ไม่ค่อยใส่ใจ อืม เพราะมันไม่ไม่ส่งผลอะไรฮะอาจารย์
ครับคือคือตอนนั้นมั่นใจว่าว่าแข็งแรงก็ไม่ได้ไม่ได้ครับ
อืม อ่า
จนจนมาเป็นเป็นได้สองปีก็ไปหาหมอก็คุณหมอก็ให้แนะนำให้ลดอาหารลดอะไร
ออกกำลังกายไหมฮะ
ครับ ออก ก็น้อยครับเพราะว่าช่วงนั้นผมทำทำงานเกี่ยวเกี่ยวกับไฟแนนซ์คือมันไม่แน่นอนพี่
น้อย อืม
เวลาไม่ค่อยแน่นอนบางทีลูกค้านัดหกโมงทุ่มมันไม่แน่นอน
อืมฮึ
ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ครับก็อาศัยทานยามาตลอด
ครับ ก็คือระหว่างที่เป็นความดันโลหิตสูงเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
ก็มีบ้างก็ ดีบ้างไม่ดีแต่ถ้าคุณหมอก็จะตำหนิเรื่อยว่าจะต้องเช็คทุกเดือนนะครับไปครับครับ
อ่าฮะ แล้วเป็นมากี่ปีถึงเบาหวานตามมา
สอง เบาหวานนี่คือล่าสุดเป็นเบาหวานในช่วงปลายปลายปีห้าหกนะครับ คือเป็นเบาหวานก็คล้ายๆเหมือนกันอีกอะก็ไม่รู้ตัวหรอกก็ไปพอดีรู้สึก คือตอนนั้นฉี่บ่อยแล้วร่างกายมันจะโทรมอะครับ
ครับ
ก็เลยไปหากลับไปหาคุณหมออีก
ฉี่บ่อยวันละกี่ครั้งฮะ
กลางคืนเนี่ยสี่สี่เลยใช่
ฮะ กลางคืน
ซึ่งผิดปกติมากเลยฮะแล้วแล้วแล้ว
กลางคืนลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำสี่ครั้ง
ใช่ครับ
อืม
ครับ
อื
ผิดปกติคือเวลาเหมือนกับว่าเรา
ม
นอนไม่เต็มตื่นนะพี่มันเวลาจะจะหลับมันก็ลุกขึ้นมาฉี่จะหลับก็ลุกขึ้นมาฉี่ครับ
อืม
รู้สึกนอนไม่เต็มตื่นว่าร่างกายมันก็มันก็เพลียก็ ไปหาหมออีกครับวันนี้คุณหมอเขาตรวจก็มาเจอ
อืมแต่ก่อนหน้านั้นก็ไม่เจอ
เจอเบาหวาน ไม่ไม่เจอเหมือนกันใช่ครับ
เอะจะจะแล้วพฤติกรรมส่อแววว่าจะเป็นไหม กินของหวานไหม
ก็ มีครับก็ครบทุก <laughs> ของหวาน
ทุกอย่าง
ครับครบครบหมดเลยครับ
<laughs> อะไรของหวานของมันนี่ชอบหมดเลย
ครับ ครับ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 
อ๋อเพราะฉะนั้นพอไปตรวจก็เจอน้ำตาลเท่าไหร่ฮะ
เออ ร้อย ร้อยหกสิบนะครับเดี๋ยวนะมันคือคือคุณหมอเขาบอกเริ่มเริ่มที่จะเข้าแล้วอะครับก็คือ คือไปหาคุณหมอก็คือมันมันไม่ดีขึ้นนะฮะประวัติอะเขาคุณหมอเขาก็เลยแบบเขาก็เลยบอกคุณไม่มีอะไรคือไม่มีอะไรอะ
อืม
อย่างอื่นยังมีอะไรนี่ไม่มีอะไรเลยคือโป๊ะแล้วไปเลยคือเราต้องช่วยเหลือตัวเอง
อ๋อคือถ้าเส้นเลือดแตกปุ๊บ
ใช่ครับ
สมองก็ไปด้วยเลย
ใช่ครับเรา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 ต้องดูแลตัวเองยานี่แค่ช่วยในระดับหนึ่ง
เออ คุณหมอให้ยามาทาน
ครับ ครับก็
ลด
มียายาเอ่อยาความดันกับยาเขาเรียกอะไรนะละลาย เลือดครับครับ
ละลายริ่มเลือด
ครับครับแล้วก็ตอนหลังก็เพิ่มเบาหวานมายาเบาหวานมาอีกครับ
ครับแล้วให้เปลี่ยนพฤติกรรมยังไงบ้างครับ
ก็ลดอาหารก็คือออกกำลังกายลดอาหารมันลดเค็มลดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ค่อนข้างจะหลายอย่างเหมือนกันนะครับ
ก็คือสุดท้ายแล้วคุณต้องควบคุมสองโรค
ครับ
ก็คือทั้งความดันโลหิตสูง
ใช่ครับ
แล้วก็เบาหวาน
ครับอันนี้ตัวความดันเนี่ยคือคุณหมอเขาบอกว่าความดันเป็นที่มาของหลายๆโรคนี่ผมเจ็บหน้าอก ไปไปไปวัดหัวใจสามครั้งก็ไม่ได้เป็นโรคหัวใจ ก็
อืม
แต่มันเจ็บอันนี้ก็คุณหมอก็บอกว่าโรคมันเกิดมาจากความดัน พอเป็นความดันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันอย่างอื่นตามมาหมดแต่ตอนแรกผมกลัวจะเป็นโรคหัวใจแต่ก็ตรวจถึงสามครั้งเช็คสามครั้งก็ไม่มี
อืม ครับ ก็ไม่เป็น
ครับก็ไม่เป็นคือเหมือนกับว่าพอเป็นความดันแล้วมันมันมันร่างกายมัน ปวนหมดอะคุณหมอเขาบอกครับ
มามันรวนไปหมดเลยอ่าฮะ
ครับใช่ครับผมรวมไปหมดตอนหลังเริ่มกลัว กลัว ก็ทานก็หลายๆอย่างนะครับก็ทานมาก็เริ่มเริ่มเริ่มกลัวแล้วฮะกลัว
<laughs> อ่าฮะ ยาเริ่มกินละ
ครับเริ่มกินเริ่มก็
เริ่มปรับพฤติกรรมไหม
พฤติกรรมก็ปรับแต่ว่ามันค่อนข้างยากนิดนึงคือเราเป็นแบบ ทำงานไม่เป็นเวลาด้วยแล้วเราก็ค่อนข้างแบบไอ้นี่ด้วยฮะไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่
อ่า
นะฮะแต่ว่าแต่จะเน้นเรื่องยาตอนนี้จะมาทานเรื่องยา
เรื่องเรื่องยาที่ใส่ใจมากขึ้น
พฤติกรรมก็มีบ้าง ใช่ครับใช่ครับครับ
อ่าฮะแล้ว อาหารเสริมชนิดอื่นล่ะ
ก็ก็มีก็มีมีทานมีเป็นสมุนไพรบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็มีทานครับก็เพื่อนเพื่อนเขาก็แนะนำมาให้บ้างซื้อมาให้ลองทานบ้างอะไรบ้างครับ
อืมอืม ดีขึ้นไหมครับ
มันก็ถามว่าดีขึ้นไหมมัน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 ไม่ชัดเจนไม่ไม่เหมือนตัวที่ทานอยู่นะมันคือไม่เห็นชัดเจน ครับไม่เหมือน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 ที่ที่ทานเนี่ย
อ๋อ แสดงว่ายาที่คุณหมอให้ก็
ครับ
ทานแล้วก็ทรง
ใช่ครับใช่ครับ
ๆระดับความดันไม่ลดลง
ครับก็ยังมีมึนหัวมีอะไรอยู่
เบาหวานไม่ลดลง
ก็ ก็ก็ก็ยังเป็นอยู่อะฮะคือคือมันไม่มันไม่ค่อยชัดเจนคือเราก็ต้องยังไปทานยาปกติของหมอปกติ
ครับ
ยาของหมอยังทานอยู่ปกติ
อืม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 
ครับก็ยังยังยังทานอยู่ปกติอาการก็ก็ก็มียังเป็นปกติยังก็ยังเป็นเหมือนปกติแหละครับ ยังยังยัง
ก็เหมือนกับพฤติกรรมก็ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมเลยยังยังเพียงแต่ว่าเบาเบาใช่ครับ
ลุกลุกเข้าห้องน้ำก็ยังเหมือนเดิม
<laughs> เพียงแต่ว่ามันไอ้นี่กว่านิดนึงคือเราก็ เอ่อ นอนเร็วขึ้นนิดนึง เพราะที่กลัวมากคือกลัวความดันโลหิตมากกว่าครับก็คือนอน
อ๋อ เออแสดงว่าเป็นคนพักผ่อนน้อยด้วย
ใช่ครับก็คือนอนให้ให้เร็วนิดนึงนั่นเอง
ครับ
คือช่วยเหลือตัวเองตรงนี้นะครับแล้วก็ทานยานั่นเอง
อ่าฮะ
ทานยาที่หมอให้
แล้วไปศึกษาอะไรถึงทราบว่าบิมสามารถจะช่วยได้
การหาที่เป็นที่เป็นพืชอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าไม่อยากกินพวกยา ยาของหมออะ
เคมี
เซเคมีฮะอยากอยากทานพวกเป็นพวกสมุนไพรเป็นพืชก็พอดีพี่จิก็แนะนำแล้วก็บังบังเอิญแม่ผมก็เป็นด้วย ก็ตั้งใจว่าจะซื้อให้คุณแม่ทาน
คุณแม่เป็นอะไรครับ
ก็เป็นเบาหวานที่ที่มามาที่นี่เมื่อเมื่อคราวที่แล้ว
อ๋อคุณแม่เป็นเบาหวาน
ใช่ครับเป็น
อ่าฮะ
ของของคุณแม่เป็นมานานมากแล้ว
ครับ
ครับอันนี้ผมก็ซื้อไปก็ลองลองกับคุณแม่ก่อน
แสดงว่าเราเริ่มสูตรสีฟ้าก่อน
ก็คือให้แม่ให้แม่ทาน ใช่ใช่ครับใช่สูตรสีฟ้าแล้วฮะ
อ่า ให้คุณแม่ทดลองก่อน
ก็ ให้แม่ทานก่อน
เอ้ยอย่า
<laughs> เพราะว่าคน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 มีอายุ <laughs> ไม่ไม่คือเป็นห่วงกันไงฮะให้แกอยากอยากให้แกทานแล้วก็ก็ถามแก
แล้วแต่จะคิดนะฮะ เอ้ยเอาจริงๆสิ
ว่าจริงๆ เป็นห่วงแกให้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 แกทานแล้วก็ถามไงว่าคือถามก็ทุกวันนะแม่เป็นไงบ้าง
<laughs> ล้อเล่นนะ
รู้สึกเป็นไงบ้างดีขึ้นไหมอะไรไหมแต่พอพอแกทานเสร็จปุ๊บแกเริ่ม จาก อันแรกเลยคือจากจากจากหน้าแกเริ่มใสขึ้นแล้วขาเนี่ยปกติตอนผมรับตอนที่ทานนะผมรับแกมาอยู่ด้วย
อืม
จะนวดขาให้แก พอแกทานไปได้สักอาทิตย์หนึ่งแกรู้สึกก็ถามแกทุกวันแกก็ ไม่ต้องนวดละ บอกเออแม่คุยป่ะเนี่ย <laughs> คุยหรือเปล่าก็คือจะต้องนวดขาก็บอกไม่ต้องนวดละแล้วแกก็
เออ
เริ่มเดินมาทำกับข้าวให้ทานอะไรอย่างเงี้ยจากที่ว่าแกแกขาแกค่อนข้างจะมีปัญหา
เออ
แกก็ดีผมผมก็ทาน
อืม
คุณแม่ตอนนั้นทานสี่เม็ดเช้ากับเย็น
ครับ
ครับ ผมก็เลยตอนแรกผมก็สี่เม็ดเหมือนคุณแม่บ้างก็รู้สึกเอ๊ะกลางคืนก็ไม่ไม่ไม่ค่อยปวดฉี่ละ
นี่แสดงว่ากรรมพันธุ์แน่นอน
สิ่งสิ่งที่เห็นเห็นชัดเจนครับ
ใช่ไหมอาจารย์
ที่เห็นชัดเจนคือคือ ชัดเจนที่สุดก็คือเริ่มไม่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 ฉี่ละ คือหลับเต็มที่แล้วตอนเนี้ยคือคือนอนนอนได้เต็มที่ไม่ใช่ครับเราไม่ลุกขึ้นมาฉี่แล้วเราก็นอนนอนยาวไป
ไม่ลุกขึ้นมาฉี่ ไม่ใช่ฉี่ราดนะ
<laughs> ไม่ใช่
เอาบางคนไม่ลุกขึ้นมาฉี่นี่นึกว่าฉี่ราด
ครับ ครับครับ ก็ไม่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 ปวดฉี่ เราก็นอนพักผ่อนเต็มที่
เออ
ก็รู้สึกรู้สึกก็รู้สึกดี
นี่รู้สึกเมื่อไหร่เมื่อทานไปสักเท่าไหร่ถึงรู้สึกว่า
ก็ ประมาณ เอ่อมีนาครับมีนาเมษามีนามีนาเมษาพฤษภานี่มิถุนาประมาณสามเดือนสามเดือนมาผมไม่ได้ทานยาความดันเลย
หมายถึงว่าในกรณีของเบาหวานเนี่ยทานสูตรสีฟ้าเข้าไป
ตั้งแต่ตั้งแต่ทาน ใช่ครับ
สักประมาณสามเดือนเหรอฮะ
ครับสามเดือน
ที่ที่
มีนา
ที่ที่รู้สึกว่าไม่ต้องลุกขึ้นมาทำ
ไม่ต้องลุกขึ้น
อ๋อตอนตอน
ธุระกลางคืน
ที่ไม่ต้องเนี่ยใช่ไหมฮะประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งอะครับพี่
โอ
อาทิตย์เดียว้อาทิตย์เดียวที่เห็นระบบ
อาทิตย์เดียว
ขับถ่ายที่เห็นชัดเจนเลย
พักผ่อนได้เต็มที่มากขึ้น
จะจะเต็ม ใช่ครับ
พอพักผ่อนเต็มที่ความดันมันก็น่าจะลงด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ครับก็ก็ลง
นี่ที่ทานเฉพาะสูตรสีฟ้าอย่างเดียว
ผมทานทานสีฟ้าอย่างเดียวใช่ครับทานสีฟ้าอย่างเดียว
อืม
ครับ
อย่างกรณีอย่างเงี้ยท่าน ถ้าถ้าถามจริงๆก็คือจะต้องเริ่มจากเบาหวานก่อนใช่ไหมฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าผู้ป่วยที่เป็นทั้งเบาหวานทั้งความดันโลหิตสูง
คอเลสเตอรอลด้วย
คอเลสเตอรอลด้วยควรเริ่มจากสูตรสีฟ้า
ครับ ครับ
แล้วสูตรที่ทานคือ
เออที่ที่ผมสีฟ้าแหละครับพี่ขวดสี
สีฟ้า
กี่เม็ดกี่กี่เม็ดต่อวัน
ฟ้า
สี่
สี่ครับก็คือเช้ากับเย็นอย่างละสอง
เช้า กับก่อนนอน
ใช่ครับก่อนนอนครับ
ถูกต้องไหมฮะอาจารย์ครับ
ครับ
ครับครับก่อนนอนเอ่อสำหรับสูตรสีฟ้าเนี่ยถ้ารับประทานก่อนนอนจะทำให้หลับสบาย หลับสบายถ้าสมมติเป็นสูตรสีอื่น
อืม
พอก่อนนอนอาจจะต้องลุกขึ้นมากลางดึกเพื่อไปฉี่เพราะมันมีองค์ประกอบส่วนหนึ่งที่มันจะช่วยขับปัสสาวะแต่สำหรับเบาหวานเนี่ยจะทำให้ไอ้ตรงนั้นมันมีลดน้อยลงบ้าง
อืม
นะครับก็จะทำให้หลับสบาย
ครับ
นะครับหลับสบายแล้วก็ลดลดน้ำตาลได้อย่างสวยงามครับก็มีการวัดนะครับ สี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวันนะครับมันก็จะลดสารสามตัวที่มันมีมากเกินไปในผู้ป่วยเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานนะครับดูจอนะครับ มันมีความผิดปกติของเม็ดเลือดขาวที่หลั่งสารสามตัวนี้เยอะเกินไป คือ ที เอ็น เอฟ อัลฟาอินเตอร์เฟอรอนแกมมาแล้วก็
ครับ
interleukin สิบเจ็ดนะมากกว่าปกตินะครับทั้งสามตัวเนี่ยนะครับ มันก็เป็นปัญหาก็คือ ทำให้การหลั่งอินซูลินเนี่ยน้อยลงโดยเฉพาะตัวที่หนึ่งตัวที่สองเนี่ยนะครับ
อืม
เพราะมันไปทำลายตับอ่อนโจมตีตับอ่อนซึ่งเป็นมี beta cell ซึ่งหลั่งอินซูลินอยู่
ครับ
พอถูกถูกโจมตีมันก็หลั่งอินซูลินน้อยลงก็เป็นต้นเหตุของอาการเบาหวานประเภทที่หนึ่ง ในขณะเดียวกันครับ มันก็ทำให้มีอาการดื้อต่ออินซูลินด้วย เมื่อดื้อต่ออินซูลินก็เป็นอาการเบาหวานประเภทที่สอง
อืม ประเภทสอง
นะครับ ตัวสุดท้ายคือ interleukin สิบเจ็ดตัวนี้เป็นตัวเพิ่มเพิ่มภูมิต้านทานเพิ่มอาการแพ้ภูมิตัวเองนะครับเบาหวานก็เป็นอาการแพ้ภูมิตัวเองเหมือนกันเพราะฉะนั้นเมื่อมีสารสามตัวนี้มากเกินไปมันก็เกิดอาการเบาหวานนะครับทั้งประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองได้ แคปซูลของเรานะครับ ในเวลาสิบห้าวันนะวันละสี่เม็ดนี่นะครับทั้งสามตัวเนี่ยลดลงไปชัดเจนนะครับ ถ้าเราวัด จากเปรียบเทียบกับคนที่กินแคปซูลแป้งแคปซูลแป้งนี่คือสีสีฟ้าจางสีฟ้าอ่อน
ครับ
แคปซูลสีฟ้าของเราก็สีฟ้าเข้ม ลูกศรชี้ก็คือสารสามตัวที่เจ้าปัญหาตรงนั้นนะครับดูชัดๆนะฮะตัวที่มีปัญหาคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา นี่คือคนกินแป้ง คนที่กินแคปซูล ลดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่ กินแป้งอินเตอร์เฟอรอนแกมมา แค่นี้แต่คนกินแคปซูล
ปกติ
มันจะแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ประมาณครึ่งหนึ่ง
อืม
มันมีการลดลงชัดเจน ข้อมูลนี้บ่งบอกชัดๆว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้อาการเบาหวานทั้งประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองลดลง
ได้ไปตรวจหรือยังครับหลัง
ตั้งแต่ตั้งแต่ทานแล้วยังไม่ได้ไปหาคุณหมอแล้วครับ
ๆแต่รู้สึกได้ว่า
ว่าอะไรไหมแต่แต่รู้สึกรู้สึกโดยตัวเองได้ว่ารู้สึกว่าเอ่อร่างกายมันมันดีขึ้นนะครับมันมันมันสดชื่น
อ่ะที่เกี่ยวกับเบาหวานก่อนก็คือ
ครับ
เข้าห้องน้ำ
ก็ ก็คือกลางคืนไม่ฉี่ครับแล้วก็อาการเจ็บหน้าอกนี่แทบไม่มีแล้วพี่แต่แต่อาการเจ็บหน้าอกแทบไม่มีแ
ครับ
ไม่มี
ล้วผมก็ทานปกติอาหารนะครับน้ำหนักก็ลดน้ำหนักลดประมาณหกกิโล แต่แต่ว่าอาหารทานปกไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยนะ
โอ้
ทานข้าวหรือทานอะไรก็ปกติหมดเลยครับ
พฤติกรรมเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิมแต่แต่น้ำ
ปวดหัวล่ะ
ปวดหัวก็น้อยมากแล้วพี่ตอนนี้แทบไม่นั่นเลยครับ น้อยมากเลย
อ๋อ ครับขอบคุณมาก